ขอสักดอกนะ ไม่ว่ากัน มับ ไม้คทาที่สั่งไปเป็นของปลอม ถามจริง วันก่อนกูเห็นลดราคา Shopee พอจะเคลม แม่ค้าแม่งหายไหนไม่รู้ กูได้ของปลอมอีสัตว์ แม่ค้าไม่ว่างจ้า อีอี ช่างแม่ง กูใช้ของปลอมก็ได้ พรุ่งนี้มีสองไม้คทา แต่ของกูมันเป็นของปลอม ของปลอมก็ไม่เลวแฮะ แม่ค้าทำหาอะไรอยู่ กูจะเคลมของไอ้เหี้ยของปลอม มึงอยู่ไหนกันหมด อ่านไม่ตอบด้วยโคตรเหี้ย นี่นี่ของแท้ ไม้ฮอลลี่จากแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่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  อวดของแบรนด์เนมเหรอ เดี๋ยวมึงเจอของปลอมกู เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน นี่ แม่มเอ้ย สั่งไม้คทาได้ตุ๊กตาเฉย มีคนยิ่งกว่ากูด้วยเหรอ สมน้ำหน้า <laughs> พักตอบแชทลูกค้าก่อนไหม อ๋อ อีกหน่อย 10 นาที 10 นาที 5 ชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ย แม่ค้าอยู่ไหน อ่ะ ปลาแรด ปลาแรดลื่น เดี๋ยวกูยืนได้ รองเท้าก็ปลอม กูสั่งร้านเดียวกัน นี่ นี่ เดี๋ยวกูโชว์เทพ เอาเหี้ยโดนขากู เจ็บไอ้เหี้ย เมียกูตอบแชทลูกค้ายังวะ ยังไม่ตอบ เก๊กหล่ออยู่ คนมันหล่อแต่เกิด เอาเหี้ยม้ามกู อีทะลุเลย ตุ๊กตากูหายไปไหนวะ ชิบหายแล้ว ตุ๊กตาอยู่กับกูนี่หว่า กูเป็นนางเอกแค่นี้เองกระจอก
เหนื่อย ลมดีกว่า
แม่ค้ากากว่ะ แม่ค้าไม่ใช่นางเอก ฮ่าฮ่า กูนางเอก <laughs> ปลอมปะ ปลอมไรมึง ข้าวปั้นในมืออะ ของปลอมไหม กูเริ่มหลอนละ ยังจะมองอีก เอามาให้กูดิ เอามา